pada ni ini ไหน นวิเศษก็นนไปแล้วโชคหลงหวาเนาะแต่จะกี่้าหองจะเป็นปานได้เนาะไปเอาิตใาด้วยเนาะตอนโ ใบรรทัเส่นสิบนอ,นนอนงนันทร้า,าไปที่ว่าไก่มงคุลก็เ้าเข้าไปทีละน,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 น้อยทีละน้อยเนาะจากครบทสิบแล้วจะเป็นท็อปห้าเนาะนสนันได้ท็อปสิบนี้จะไม่นองนอันทเศร้าได้สนันเอามาโห้กันเลยนะพอมาอและน้องนันทร้าที่เขาขอผู้ดำเนินได ในผู้ที่ซองในข้าวหอมสิบคนนั้นก็คือน้องน้า คนสุดท้ายน,นั่นก็คือน,น้องนา ผู้ที่4แล้วน้องต่อไปเขาจะประกาศผู้ที่5เครื่องฐานก็จะเป็นน้องนางเ้าวใด,ดและน้องนางเา้าเขาหอผู้ที่ होजावाद सिर्फ हो ่อไปนั่นก็คือผู้ดีเจ็ดต่อที่จะเ For สุดที่จะเขาสิบคนนั่นก็คือน้องนา